เราจะทำห่อหมก นี่เราก็จะใส่ เนื้อไก่ลงไปด้วยนะ เดี๋ยวใส่ปลาขูดก่อนนะ นี่ใส่ปลาขูด เราก็ใส่ไป หมดถุงเลยนะนี่นะ มันไม่ถนัดไง ต้องให้ถ่ายถุงให้ดูก่อน เราเตรียมอะไรไว้ไว้ สรุปแล้วเราไม่ใส่หมด เรามีเนื้อไก่ เราใส่เนื้อไก่ลงไปด้วย นี่นะ เราใส่พริกแกงไปหมดโหลเลยนะ นี่พริกแกงบานเบิกกว้าเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาตีไข่ใส่ ปลาขูดนะ วันนี้เราไม่ได้เอา วันนี้เราไม่ได้เอาปลาปลาชิ้นนะเราเอาปลาขูด ห่อหมกค่ะ วันนี้ทำห่อหมกเนื้อปลาขูดนะ ปลาขูดกับเนื้อไก่ใส่ผสมกันไป เนื้อไก่นะคะ ใบยอ เราก็กวนไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะไปหั่นพริกไว้แต่งหน้านะ เดี๋ยวเราก็จะ เตรียมนึ่งได้ละ อืม